ต้องหยอดหลุมด้วยนะครับ ตรงนั้นมันมีอะไรอ่ะ จะปลาหมออีกใช่ไหม
มันมันมีปลาใหญ่ดูดูเห็นแบบแบบ นี่นี่ได้ได้
เฮ้ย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 จริง โดนจริงๆครับ หลุมปลาหมอครับตรงนี้ โอ้โหนี่มันเซียนปลาหมอนี่หว่า โอเคครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ก็วันนี้นะครับน้องหมิวบอกว่ามีหมายเด็ดนะครับเดี๋ยวจะมาลองตกสปิวในคลองกันหมายนี้น้องหมิวบอกว่าเอ่ออยู่หน้าร้านค้านะครับก็เป็นคลองใหญ่ๆเลยนะครับนี่ ก็ตอนนี้ใช้ขนมปังอ่อยละ ตอนนี้ไมค์มาแล้วครับ ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มตกแล้วนะฮะหาผลงานครับ เป็นอีกหนึ่งหมายครับที่เรายังไม่เคยมาตก หมายนี้น้องหมิวค้นพบโดยบังเอิญนะครับ ระหว่างที่น้องหมิวมาหาอะไรกินนะครับ ตาขวาเขาเหลือบไปเห็นฝูงปลาเล็กปลาน้อยขึ้นจิบ
อุ้ยกี่ปลาอะไรอะตัวใหญ่ ไปตกตรงนู้นดีกว่า หนูก็ว่า
<laughs> ตอนนี้คือไม่มีใครวัดทันสักคนนะ <laughs> เดี๋ยวลองดูครับใครจะวัดทันคนแรกแล้วปลาที่มันกินนี่มันคือปลาอะไรนะครับ นี่มาแล้ว ของเขาแรงจริงครับ ของเขาแรงจริงครับ
ปลาอะไรอะ
<laughs> สุดยอด เออโถเอ้ยแก้มช้ำแล้วไซส์สวยด้วยนะ อือหือ โอ้โหมันร้องมันร้องมันร้อง มันร้องโอ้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 
พี่ตั้มดูตัวเบ็ดดิ
เออเอาเบาเบาคนที่สองครับอ่า เอาแล้วครับเอาแล้วครับหมิวหมายหมิวนะเนี่ยหมิวยังไม่ได้อีกเหรอ
ไซส์เดียวกัน
หนูตกได้เยอะแล้วตรงนี้แหละ
เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่แก้มช้ำมะเนี่ย
ปลาสร้อยนกเขา
ไหน มันไม่มีจุด โอเคครับน้องแดนเมื่อกี้ครับได้แก้มช้ำนะครับแล้วก็อันนี้เป็นปลาอะไร
ไม่รู้ครับ
มีชาวบ้านผ่านมานะครับบอกว่าเป็นสร้อยหางแดงนะครับ โอเคอุ้ย สองตัวสองชนิดแล้วครับอ่ะเก็บไว้เก็บไว้
หรือเปล่าเหมือนยี่สก
มันไม่ใช่ยี่สกอะสิ
เหมือนครับเหมือนปาก
เออคล้ายเฉย เออ
แล้วมึงจะเข้ามาดู
รู้ไหมทำไม มันเป็นการ จำลองเหมือนกับคนโยนเศษอาหารอะจุดเนี้ยมันอาจจะเป็นจุดที่เขาแบบให้อาหารบ่อยๆอะไรเงี้ย
พ่อให้หนูทำรถอีกอะ ถ่ายคลิปเสร็จ
นี่ไง
พ่อทำรถ
อ๋อ น้องแดนบอกว่า
ยางยางแตก
ต้องใช้เทคนิคโยนดังๆ ปลามันจะวิ่งเข้ามาชาร์จทันทีแต่อยู่ที่ว่าเราจะวัดทันหรือเปล่า
เฮ้ยปุ่นโทษที
คือ นอกจากมันจะมีปลาเล็กเยอะแล้วมันยังพอมีปลาใหญ่ครับคลิปนี้น่าจะสนุกครับอยู่ที่ว่าเราจะหาผลงานได้เยอะขนาดไหนครับ ปลาหล่นไปแล้วครับ จริงครับจริงครับเหมือนเทคนิคนี้จะได้พ่น ผล
ดู
อ๋อ หางแดงหางแดงเฮ้ยสามอ่าสามตัวสามชนิดเลยเนี่ย อันนี้อะไรตะเพียนหางแดงป่ะอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นะ เท่ากับว่า
ไม่ได้แล้ว
เอ้ามาแล้วกำลังจะบอกเลย กำลังจะบอกเลยเท่ากับว่าเหลือหมิวคนเดียว
อะไร
โอ้ไม่ทันขาดคำครับ
ของเขาแล้ว
ปลาหมอ โอ้โหสี่ชนิดครับหลากหลายจริงๆที่นี่
หนูกับปลาหมอเป็นของคู่กัน
โอ้โห ไปใส่ไป ต้องหยอดหลุมด้วยนะครับ ตรงนั้นมันมีอะไรอ่ะ เจ้าปลาหมออีกใช่ไหม
มันมันมีปลาใหญ่หนูหนูเห็นแบบแบบ นี่นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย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 จริง โดนจริงๆครับ หลุมปลาหมอครับตรงนี้ โอ้โหนี่มันเซียนปลาหมอนี่หว่า
โทษโทษ เฮ้ยปลาอะไรไม่รู้ดำดำ
เอาละครับจากที่มาหลังสุดครับตอนนี้ แซงน้องๆเลย วันนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นการฝึกซ้อมของน้องบุญนะครับปกติน้องบุญเนี่ยเขาจะตกแต่ปลาช่อนนะครับวันนี้ก็ได้ตกสปิวน่าจะเป็น ครั้งแรกๆนะครับ ก็ วันนี้ได้มาหนึ่งตัวแล้วครับ เรื่องประสบการณ์เนี่ยจะต้องฝึกฝนกัน เฮ้ยโอ้โห มาอีกหนึ่งตัวครับแฮตทริกแล้วครับตัวนี้ แก้มช้ำใช่ไหม โอ้ยแก้มช้ำครับตัวไม่ใหญ่ครับแต่ว่า สามแต้มนะครับวันนี้ แอคเลย <laughs> ตกสนุกเลยครับเกมแบบนี้ตามคลองต่างๆนะครับ เอฟ ซี ใช้ขนมปังเป็นปิ้งนิดนึงหุ้มด้วยไฮเกรดจินดามณีครับ หาหมายที่ปลามันเข้าเยอะๆนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าอย่างที่บอก ตามร้านค้าตามอะไรเวลาเขากินข้าวเหลือนะครับเขาจะสาดทิ้งลงคลองนะครับมันก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยมาคอยกินเศษอาหาร ตามหน้าท่อนะครับต่างๆ นี่มาอีกหนึ่งแต้มครับหางแดง ปลารับแขกครับปลารับแขก
เก็บละ
โอเค
อ้าว เสียงโอ้ย
เฮ้ยหมิวปังเอ
อุ้ยอุ้ยโอ้
อปลาหมอเอ้าโอ้ย
โอ
ดึงดึงดึง
้ หมอหมอใหญ่ด้วย พี่ตั้มพี่ตั้มเห็นปะ
ดึงดึง
พี่ตั้มเห็นปะเมื่อกี้ ปลาหมอใสสวยด้วยอะ
เห็นทุกคนครับ
พี่แกพูดอะไร ฮะ อุ้ยแดน จะจะถ้าไม่หมิวอะไม่พลาดหรอกจริงๆบอกตามตรงเลย
โสดมันพูดปลาต่อกัน โถเหมียวทำเป็นพูด
เฮ้ยแบตจะหมดว่ะ
เฮ้ยพี่ตั้มไปหนึ่งปลากำลังตอด พี่ตั้มเนี่ยตั้มเลย
เออลากแล้วอยู่ไหม
ไม้
วาย
อะไรหนูเก็บขึ้นมาให้ก่อนเนี่ย
เอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อยู่ระวังคันห้า
เกือบโดนตากล้อง
พี่ตั้มดูดิปลามันกัดตะกั่วด้วย เบี้ยวเลย อ้าว
เรียบร้อยอวสานหมายแตก
เฮ้ยบอล ก็คือมันแกล้ง
ดู
สงสัยผมคิดว่าเพื่อนมันปลาสีดำส้มมันอย่างไร ดูดูดู โอ้
ดู เอฟ ซี ดูความกวนของเขา ปลากินก็
ดู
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 ดู คือแค่ปลากินแบบก็ลำบากพอแล้วนะ เจอฝูงแมลงปอถล่มอีก
อันนี้ค่าต้องได้
แล้วเดี๋ยวพอพอมันบินขึ้นนะครับมันก็ยกขึ้น ดู อันนี้ก็ตกมาได้พอสมควรแล้วครับช่วงหลังๆนี่เหมือนปลามัน
แดกตื่น
เริ่มห่างนะ คือมันก็มีมีปลาแหละครับแต่ส่วนใหญ่เป็นปลาเล็กนะครับ ปลาเล็กเนี่ยมันตกยากมันทั้งเร็วแล้วมันทั้ง ปากเล็กนะครับวัด ติดยากนะครับเพราะตัวเบ็ดเราเบอร์ห้านะครับการตกปลาเล็กๆพวกนี้นี่ต้องเบ็ดเล็กๆจริงๆก็เอาอย่างนี้แล้วกันเด็กๆเดี๋ยวหาอีกหนึ่งตัวดูซิใครจะตัวสุดท้าย ใครได้ตัวสุดท้ายขึ้นมาเนี่ยอยากกินอะไรในร้านค้าเนี่ยซื้อได้เลย
ใครเลี้ยง
เออเดี๋ยวลุงเลี้ยงเอง
จัดไป
เออ
ในร้านมีอะไรแพงสุด
งบสามสิบบาท เอาละครับ พูดถึงของกินครับ ดูซิน้องว่าวกับน้องบุญนี่จะฮึดขึ้นมาหรือเปล่า เอาละครับเวาอยากกินอะไรปลาตัวเดียวตัวสุดท้าย เอาละครับ พูดถึงของกินครับน้องบุญเหมือนจะเอาจริงขึ้นมาแล้วครับ วันนี้เขาได้ตัวเดียว
ผมไม่ได้ตัวเดียวครับ
เอาบอกว่าตัวเดียวครับแต่ตอนนี้พูดเรื่องของกินมาแล้วครับ
จริงครับพอการตัวเบ็ด
โอ้ยได้โอ้ยได้โอ้ยได้
เอาเรียบร้อย <laughs> ปลาหมอครับโอ้ไปเอาปลาน้องบุญมาครับ ต้องยอมเขาจริงๆปลาหมอวันนี้กี่ตัว
กี่ตัวสองสอง
สองเออสามตัวเลยอ่ะ โอ้โห ไปไปเลือกหนมเลยหมิวหนมอ่ะอะไรก็ได้
กี่อันอ่ะกี่อันอ่ะ
แล้วแต่
อ่า อ่า
อย่าหักจากค่าตัว
รู้ละอ่ะ
<laughs> มา อ่าอยากอยากกินอะไรเออ
ที่หนูชอบกินเลยที่หนูซื้อทุกวันเลยนะ
เออ โอ้ เอาหมดนี่เลยเหรอ
เอา ห้าอันพอ
โอ้ห้าอันพอครับ เอาแล้วครับ ท้าใครไม่ท้าใช่ไหม
อีสี่สี่
อ่าพอไหม เอาอีกไหม อะไรอะไรส่งส่งซิกอะไรกัน หยิบหยิบเผื่อหนูด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ฉันดูแลอะไร
ไหนๆก็ได้โควต้าแล้วซัดให้คุ้มครับ ไหนไหน
ฝีมือดีนะอืม
อะไรโอ้โหช็อกโกแลตล้วนๆโอ้โหเป็นเด็กที่ชอบกินช็อกโกแลตมากนะฮะ เออเอาเอา พอแล้วใช่ไหม
แป๊บนึงค่ะ
โอ้โหแป๊บนึงด้วยตายตายตาย
โอ้ยนี่นี่นี่ของโปรดหนู
ไหนไหนไหนปีโป้อย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่เหรออ๋อปีโป้โอ้โห โอ้ไม่น่าไปท้ามันเลย โอ้มันซัดยับเลยอะ
อันนี้ยกให้ค่ะ ไม่ใช่ เฮ้ยไอติม
ยังไงยังเปิดตู้ด้วยครับเปิดตู้ด้วยครับ
ไอ้กินเปล่ากินเปล่ากินเปล่า เออเออ
เปิดตู้ด้วย
อยู่
เดี๋ยวกลางวันนี้เราก็เพิ่งกินไป
แซนด์วิช
นี่ซัดอีกแล้ว
แซนด์วิชช็อกโกแลต
อืม นับหนึ่งถึงสิบ
เฮ้ยไป
นับหนึ่งถึงสิบโควต้ามีแค่นับหนึ่งถึงสิบเกี่ยวอะไรแดนแดนเกี่ยวอะไร
เอาเปล่า
ไม่เกี่ยว แปดเก้าสิบโอ้โหมันซัดสเละเลย
นี่ครบ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่สี่คน
อือหือมีหยิบเผื่อด้วยใช่ไหม
ใช้ซับส่วน
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาตังค์จ่ายก่อนนะครับอ่าโอเคมาสรุปผลกันหน่อยเด็กๆวันนี้ได้ปลาอะไรบ้าง หลายอย่างเลยเนาะ
ค่ะ
หลายชนิดเลยครับ
ก็หมายนี้เป็นหมายที่เราเพิ่งเปิดใหม่นะโอ้มีตะเพียนหางแดงมีแก้มช้ำมีมีปลาสร้อยนะ
แก้มช้ำ สร้อยหางแดง
แล้วก็ปลาหมอปลาหมอของหมิวล้วนๆเลยตกปลาวันนี้เป็นไงอิ่มไหม
นี่ค่ะ
ปลาเหรอ
<laughs> ไม่น่าไปท้าเลยเต็มเลยดูดิ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับไฮเกรดจินามณีสายเอ็นจินามณีตัวเบ็ดจินามณีครับ เกมเบาๆแถวบ้านตกง่ายๆตกสนุกครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันหลังหาหมายต้องหาหมายใกล้ร้านค้านะรู้เปล่าปลากินดี
<laughs>